เช็คอินแล้วค่ะ อยู่ที่โรงแรมซิทาดีนกูตาบีชโฮเทลค่ะ ตกห้องละประมาณคืนละเกือบ สองพัน บาท ก็เดี๋ยวมีอาหารเช้าให้ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ อาหารเช้าที่นี่เปิดตั้งแต่ หกโมงถึง สิบโมง แล้วก็สระว่ายน้ำเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่ทุ่ม แล้วก็โรงแรมนี้ใกล้กูตาบีชมากๆ พรุ่งนี้เราเลยตัดสินใจว่าจะไปเล่นเซิร์ฟกัน ตอนนี้ไปดูห้องกันดีกว่า วันนี้วันสุดท้ายนะคะ วันที่หกค่ะของที่บาหลี ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งเราจะไปเล่นเซิร์ฟกัน ก่อนที่จะไปเล่นเซิร์ฟเนี่ย ขอไปกินข้าวเติมพลังให้ก่อน จุกไม่กลัว กลัวหิวค่ะ ไปกันเถอะ ไงอ่านชอบชอบที่สุดอันนี้ ชีส <laughs> ชีส lover จ้า ดูดิ ดูดิ มี บาร์ข้างนอกด้วยนั่งข้างนอก ที่นี่นั่งข้างนอกได้นะ คือเย็นไม่ร้อนไม่เหนียว ตอนแรกตั้งใจจะมาเล่นเองค่ะ สุดท้ายแพ้ เขาจะสอนคิดคนละสองแสนห้าหมื่นรูเปียประมาณห้าร้อยกว่าบาท เขาให้ใส่เสื้อแขนยาวอ่ะ ไม่ไม่ไม่ให้ใส่เสื้อชุดว่ายน้ำธรรมดา ไปเล่นมาแล้วค่ะ เหนื่อยมาก สองชั่วโมงทำได้อยู่แค่กี่ท่าเอง Hello, say hello, say hello. เอ๊ะ
Hello.
คุณครูคุณครูคุณครู what what's your name?
Hello.
What's your name?
My name Brian.
And you?
Rai.
Hi.
Yes. Eric.
Eric. Hello.
My name.
คือสนุกมาก ถ้าใครอยากมาอยากมาแถวนี้เขาเขาอยู่ตรงข้ามโรงแรมซิทาดีนเลยอะโอเค ไปแล้ว เหนื่อยมาก เดี๋ยวเตรียมตัวไปอาบน้ำ บ๊ายบายเจ๊บ๊ายบาย บ๊ายบาย อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง จะบอกว่าเมื่อกี้สนุกมากๆ คือคนที่เพิ่งเริ่มเล่นน่ะ เขาก็จะมาเล่นที่หาดกูต้านี่แหละ อ้อมมาพาเพื่อนมาเล่นด้วยใช่ไหม ติดใจจ้า เดี๋ยวอยากเล่นอีก โอเค ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอ้อมอาจจะไปเรียน surf เลย แต่ว่าขอออกกำลังกายก่อนเนาะ สภาพนี้คงไม่ไหวหรอกที่จะเรียน เดี๋ยวเราจะไป The Edge bali กันต่อ วันนี้เช่ารถของอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้จองจากพี่แหม่มบาหลีนะ เขาคิดครึ่งวันเพราะว่าอ้อมให้มารับตอนเที่ยง แล้วก็เดี๋ยวจะกลับตอน flight ทุ่มสี่สิบใช่ปะก็จะให้เขาไปส่งที่สนามบินประมาณหกโมงเย็น เขาคิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นรูเปียะก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท โอเคปะ ไปกัน เรามาที่ The Edge bali แล้วค่ะ ทางอ่ะค่อนข้างลึกพอสมควร แล้วก็เล็กด้วย แต่ว่าคือเราอ่ะไม่ได้จองมาเลยไม่ได้ที่ข้างนอก ได้อยู่ข้างในแทน แต่ว่าอ้อมคิดว่า อ้อมคิดว่าข้างนอกอ่ะน่าจะ เย็นกว่า เพราะตรงเนี้ยอบมาก ก็ค่าเข้าที่นี่ถ้าสมมติว่าเป็นตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้หรือว่าข้างนอกอ่ะ เขาให้เริ่มที่สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นรูเปียะต่อคนก็คือเป็นค่าข้าวหนึ่งแสนอีกสามแสนห้ามาแลกค่าอาหารได้ มา เราหาอะไรกินดีกว่า แต่ว่าแพงพอสมควร ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาแล้วก็ได้ที่ข้างนอกแล้วค่ะ คือนั่งข้างนอกอ่ะ มันไม่มีแอร์แต่ว่ามันลมเย็นกว่า คือข้างในข้างในกระจกมันอบจริงๆน้ำลึกมากจ้ะ แล้วไม่ถึง รอเพื่อนเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็นจ้า แต่ว่าตรง ตรงใกล้ๆขอบกระจกอ่ะ เออ ตื้นอยู่ตรงเนี้ยยืนได้ แต่ว่าตรงนู้นลงลึกมาก ยืนไม่ถึง เย้ผู้พิชิตมาถึง ขอบกระจกแล้วค่ะ หาหลายวิธีมาก นี่รอคิว อยากเห็นข้างล่างมะ ลงไปถ่ายมา ทริปนี้เปลือยหน้าตลอดเลยจ้า ถึงแล้วสนามบิน อ่านชื่อไม่ออก เดนปาซ่าละกัน เดนปาซ่า airport เมื่อกี้คือเราตัดสินใจกันอยู่ยาวเลยไม่ไปแล้ว jimbaran เพราะบอกเพื่อนว่าอาหารทะเลไม่ได้อร่อยมาก ก็เลยนั่งเล่นถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำตรง The Edge bali คือตอนแรกเข้าใจว่าที่จ่ายคนละสี่แสนห้าค่าเข้าแสนหนึ่งใช่ปะแล้วก็ค่าอาหารเอาไปแลกเป็นค่าอาหารได้สามแสนห้าแต่จริงๆแล้วพอพอบินออกมาสี่แสนห้าคือเขาหักเป็นค่าอาหารหมดเลย ทริปนี้ก็กำลังจะจบลงแล้วนะจ๊ะค่ะกับบินไทยไลออนแอร์ค่ะรอบทุ่มสี่สิบ ก็ถึงไทยก็จะประมาณห้าทุ่มกว่าๆแต่วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย